หลังจากที่ละครเรื่องรักคุณเท่าฟ้าจบลงไปแล้วนะคะ หลายคนก็ถามไถ่ค่าย Citizen Ken นะคะว่าปีหน้าเนี่ยได้เตรียมละครอะไรไว้บ้างหรือเปล่านะคะ หน่อยบุษกรก็บอกว่าเตรียมไว้แล้วค่ะสองเรื่องสองรสด้วยกันนะคะ ไปติดตามค่ะ
ตูตีณัฐนุชวงศ์พัวพันธ์พี่สาวเปิดตัวเสื้อผ้าคอลเลกชันใหม่ของแบรนด์ทุตตี้ของตัวเองทั้งที มีหรือน้องชายอย่างหนุ่มเคนธีรเดชจะพลาด ควงภรรยาสาวหน่อยบุษกร และคุณพ่อวีรประวัติ กับคุณแม่กาญจนาวงศ์พัวพันธ์ไปแสดงความยินดี พร้อมกับเหล่าดาราและคนดังที่ไปร่วมงาน แถมช็อปเสื้อผ้าสวยๆติดไม้ติดมือกลับบ้านกันด้วยค่ะ งานนี้ไม่ใช่แค่พี่สาวที่มีของใหม่ๆมาอวดกัน แต่หนุ่มเคนกับสาวหน่อยก็ไม่น้อยหน้า เผยว่าปีหน้าค่าย Citizen Kane ของทั้งคู่กำลังจะมีละครเรื่องใหม่มาให้ติดตามกันถึง สอง เรื่อง สอง แนว คือแนวผู้หญิงผู้หญิงซึ่งสาวหน่อยลงทุนคิดพล็อตเอง ส่วนอีกเรื่องเป็นแนวโรแมนติกคอมเมดี้ที่ตั้งใจจะให้หนุ่มเคน ซึ่งตอนนี้กำลังถ่ายทำละครเรื่องมัจจุราชสีน้ำผึ้งควบตำแหน่งพระเอกค่ะ
ตอนนี้กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะทำแนวไหนดี หมายความว่าคือก็ได้มามาสองแนวอะไรเงี้ยก็ ก็จะเป็นเรื่องผู้หญิงอันนึงกับอีกอันก็จะเป็น romantic comedy เลย
เหมือนอันแรกจะแบบสอนมากกว่าใช่ไหมสอนสอนได้ด้วย
อีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นแบบดูแล้วอมยิ้มหาพระเอกอยู่อ่ะ พระเอกไม่มีคิวเลยอ่ะนำเสนอบทเขาก่อน
ฮะ
กล้า
บทไม่ดีก็ไม่เล่นบทไม่ดีก็ไม่เล่น
กล้า กล้า นี่ไง
หากไม่มีอะไรผิดพลาดทั้งคู่บอกน่าจะเดินหน้าเปิดกล้องถ่ายทำเรื่องแรกกันได้ต้นปีหน้า งานนี้ก็ต้องมาช่วยกันลุ้นค่ะว่าจะเริ่มต้นด้วยเรื่องไหน สายฝนชีช้างรายงาน